สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 หน้าใหม่ มี1ลำ มีคันเดียวในตลาดออนไลน์ตอนนี้เลยนะครับ สวยๆ เกียร์ออโต้ขาวมุกด้วยนะครับผม รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับ กระจังหน้าภายในภายนอกนะครับ มาใหม่จัดเต็มครับ สายประหยัดสายหรูหราคันนี้เลยนะครับ โอ้โห Camry ตัวใหม่สวยกว่าตัวอื่นๆที่ผ่านมาอีกนะครับ ราคาสุดว้าวๆเลยนะครับ วันนี้นะครับรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น คันนี้สวยใสจริงๆนะครับ ใครสนใจเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือว่าผ่อนสบายๆยาวๆ ก็สามารถทำได้ครับ มีเซลล์ดูแลทุกขั้นตอนในการจัดไฟแนนซ์ ส่วนใครที่จะตัดสดจัดสดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ รถคันนี้จอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะครับ สวยใสจริงๆครับ วันนี้อยากจะมารีวิวแล้วก็ถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ชมรอบคันว่า Camry ตัวหน้าใหม่ปี 2019 ไมล์ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้น สวยจริง สวยจัดขนาดไหนครับ ไปดูกันครับ โอ้โห ตัวนี้ได้สีขาวมุกนะครับเพื่อนๆ ไฟหน้าไฟท้ายใสกิ๊บเลยนะฮะ สวยมากครับ โฉมนี้สวยจริงๆครับ หลายคนบอกว่า Camry เนี่ยเป็นรถอันดับหนึ่งของ Toyota นะครับ มันคือเรื่องจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เจนปี 2004 นะครับ ตัวปี 2013 นะครับ แล้วก็มาโฉมช่วง 17 18 แล้วก็ตัว 19 นี่ฮะดูครับ สวยจริงฮะ ไมล์น้อยมากครับ สภาพป้ายแดงเลยนะฮะ โอ้โหครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะที่จับนะครับโครเมียมนะฮะ แล้วก็เข้ามาดูภายใน ตัวนี้ภายในนะครับเป็นลักษณะของคอนโซลโทนสีดำนะฮะทรงสปอร์ตนะครับหรูหรามากเลยนะครับผมนะหน้าจอ Entertainment นะครับระบบเครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะฮะสวยจริงครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับให้สมาชิกในราคาที่สุดว้าวจริงๆครับ 658,000 บาทเพื่อนๆ โอ้โหลดราคาประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านคุณประหยัดเงินไปเกือบ 500,000 บาท รีบด่วนๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ 0885845375 แอดไลน์มาด่วนครับ 0885845375 ด่วนนะครับ สวยจริง ใหม่จริงสภาพป้ายแดงนางฟ้าสุดๆ Camry นะครับผมตัวหน้าใหม่ปี 2019